สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมบาส NBP และครอบครัวนะครับ วันนี้มีใครครับ
ปู NBP ค่ะ
น้องปู NBP นะครับ มีใครครับ
น้องพาว NBP ค่ะ
และ
น้องแพน NBP ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปกัน แบบธรรมดาวันนี้ต้องบอกว่าเราไป ร้านกาแฟที่ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวนะครับผมนะฮะซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเรา
อยู่ไม่ไกล ใช่ อยู่ใกล้ด้วยเนาะ
นะไม่ ใช่ใช่โดยวันนี้เราจะไปกับตัวนี้ครับ รถ Suzuki Swift นะครับผมนะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะ GLX นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยปี 2015 นะครับ ก็ต้องดูถือว่าระยะทางไปกลับ 50 กิโลกับ Swift นี้จะเอาอยู่ไหมนะครับไปเดี๋ยวไปกัน
ไปค่ะ
มาจ้ะ
ไปค่ะ
ตัวนี้ก็มีระบบเนี่ยนะมีเขาเรียกว่ามีตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะเปิดเพลง แบบ
เปิดเพลงปรับ volume ปรับ channel
ใช่ เปิดปิดเพลงปิดเสียงก็ได้เนาะ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลเนี่ย
แอร์ดิจิตอลกุญแจเป็น push start
Keyless ด้วย
ใช่
เราเจอเครื่องบินตรงนั้น
นะคะ
โอ้เยี่ยมเลย
มีแอร์แบ็กคู่ด้วยคันนี้
ใช่แบ็คที่สำคัญคันนี้นี่คือมือเดียวนะ
มือเดียวสีดำชุดแต่งโรงงาน
มือเดียวนะ ใช่
วิ่งแค่60,000 กิโล น่าจะหายากแล้วล่ะอย่างเงี้ยคือมาก็ต้องแสน up ถ้าเป็นปี15แต่อันนี้ใช้น้อยจริงแล้วเป็นรถบ้านมือเดียวค่ะแพนชอบรถคันนี้ไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
นั่งสบายไหมลูกมีเป็นเบาะหนังด้วยนะ
นั่งสบายมาก
เพราะมันเช็ดง่ายอ่ะเป็นเบาะหนังสีดำรถ NBP ขับไปไหนก็ไปถึงหมดอยู่แล้ว
เครื่องจะลง เครื่องกำลังจะลง
เพราะว่า
ถึงสนามหญ้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เรา service เรา maintenance ครบ เราดูแล ทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันเหมือนกับรถที่เราใช้เอง
คือจริงๆก็ต้องบอกตรงๆนะว่านโยบายเราก็คือว่า เราทำให้มันลดคนในครอบครัวใช้นะเราไม่เอารถไม่ดีให้ลูกค้าใช้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
หลักๆเลยคือเป็นภารกิจของเราคือเราจะไม่ยอมลด คุณภาพสินค้า นะครับถึงแม้ว่าต่อให้เราจะขาดทุนก็ตาม นี่คือเป็นสิ่งที่เรายืนยันได้เลยว่า ไม่รู้นะคือถ้าคุณคิดว่ารถผมแพงหรือรถผมอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณได้มันมากกว่ามูลค่าที่คุณเสียไปแน่นอนผมบอก ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมยังยืนหยัดแล้วก็จะทำ ตาม แนวคิดนี้นะครับเพราะฉะนั้น
รถของเรา ดูแลคนของครอบครัวคุณได้
ใช่ติดตามดูได้ที่
ดูทาง
Facebook ถูกไหมครับ
ของ
NBP
facebook.com/nbpcar นะคะ
หรือ TikTok
TikTok YouTube
YouTube Channel NBP Channel นะครับ
ค่ะ พร้อม Instagram
และ Instagram ด้วย
ของ NBP CAR
หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ผมบาส NBP และ
พวกเราครอบครัว NBP พร้อมกับลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิก NBP นะคะ
ครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านนะครับที่ร้าน Little Love นะครับ Cafe and Farm นะครับก็ ร้านนี้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับอยู่ตรงถนนวัดศรีวารีน้อยนะฮะจะอยู่เขาเรียกว่าไง ซอยข้างมาหัวเฉียวแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับซึ่งเป็นร้านที่ เปิดมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ก็ร้านที่ค่อนข้างที่จะที่จอดรถกว้างขวางครับแล้วก็มีฟาร์มออร์แกนิกนะฮะแล้วก็มีส่วนของ บ่อปลาคาร์ฟแล้วก็มี
จะมีโซนเล่นของเด็กด้วย
โซนเล่นของเด็กๆด้วยนะครับก็คือเหมาะกับครอบครัว
ค่ะ
ที่พาเจ้าสองตัวนี้มานะครับ
ค่ะ
รสชาติอาหารจะเป็นยังไงรสชาติกาแฟจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปลองชิมกันนะครับที่นี่ครับ Little Love Cafe and Farm กับผมบาส NBP และครอบครัว
ค่ะ
ไปครับผม
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้าน Little Love นะครับ Cafe and Farm นะฮะก็ใช้ว่าจัดเพื่อครอบครัวจริงๆนะ เพราะว่า มีส่วนของฟาร์มออร์แกนิกนะครับ ซึ่งเป็นผักเพื่อสุขภาพเนาะการตกแต่งร้านค่อนข้างกับเข้ากับธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีโซนหลายๆโซนมีโซนเด็กเล่นด้วยเนาะ
เหมาะกับครอบครัวแหละ
เหมาะครอบครัวใช่เหมาะครอบครัวเหมาะกับเด็กๆด้วยมาดูเมนูอาหารแล้วกันเนาะว่า
อืม
เมนูอาหารมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นี่ มีพิซซ่าด้วย
อ๋อเยี่ยมเลย
ไหนดู
ได้จ้ะเดี๋ยวสั่งให้นะทำฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะครับก็จะมีเรื่องสลัดค่อนข้างเยอะมากนะครับมีให้เลือกหลากหลายมากก็เป็นร้านที่ซ่อนอยู่ในซอยวัดศรีวิไลน้อยแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ <laughs> ว่าจะมีร้านดีๆอย่างนี้นะดูดิ
ใช่
มาก็ได้เวลาอาหารแล้วนะครับเดี๋ยว ตามเด็กๆนะดู จานใหญ่มากไหมคุณปู
จานใหญ่มากค่ะ
ผมว่าคุณปู
แต่เราเอาอยู่ใช่ไหม
ว่าคุณปูก็สั่ง
อืม
อันตรายนะเอามาได้เวลา การสวาปามนะผมว่า
พี่แทนชิมให้ดูสิ
โอ้โห
เยอะเลย
สบายนะ คุณปูสั่งอะไรครับคุณปูน้ำอะไร
น้ำชาลิ้นจี่ ค่ะ
ชิมหน่อยไหม เป็นไง
ได้อยู่รสชาติไม่หนักไป
ทาง healthy นะฮะก็สั่ง อะโวคาโดสมูทตี้ หวานอะ หวานกำลังดีเพราะว่าผมให้บอกใส่น้ำผึ้งให้ผมหน่อย
จะหอม
มันจะหอมอะโวคาโดแล้วก็หวานน้ำผึ้งมากเลยครับว่า ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ แนะนำแล้วกันคือต้องบอกก่อนนะผมยังไม่ได้ชิมนะครับเห็นแค่หน้าตารูปร่างอาหารแล้วก็ถือว่าพิถีพิถันในการจัดจานในการให้รายละเอียดของเมนูอาหารต่างๆนะครับสำคัญเหนืออื่นใดเลย เขา ทำร้านได้ตอบโจทย์ คนในครอบครัวเขาได้ดีมากๆนะครับมีทั้งโซนเด็ก มีทั้งโซนผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีโซนของการคุยงานด้วย ใช้คำว่าครอบคลุม activity ทั้งหมดของชีวิตเราเลยกับที่นี่ครับ Little Love Cafe and Farm นะฮะ คาเฟ่ดีๆบนถนนวัดศรีที่คุณต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง เอาไหม เออน่ะ
นี่อ่ะ
อ่า
นี่ตัวใหญ่มาก
จับดิจับดิ
ถ้ามีใบกะเพราหน่อยนี่ใช่เลยครับ ไม่ใช่พี่
โอ้โหไม่
ไม่หนูว่า
คิดได้ของกินอย่างเดียวเลยเรา
นุ่มๆนุ่ม
มันสนใจป่ะไม่สนใจ
ๆเนี่ยหันหน้าหันให้กล้องดูสิ เห็นไหม จับดู
นี่ครับคนรัก
จับเบาๆขนนุ่มมากเลยอ่ะ
แล้วขอลองจับตัวเป็น
หนูลองอุ้มดูห้ามปล่อยนะลูกเดี๋ยวตกนะหนูจับหนูห้ามปล่อยนะเกาะเกาะเกาะ
กาย
เกาะเลยอ่ะ อีกถุงแล้วเดี๋ยวไปบอกพี่
ไม่ซื้ออันนี้นะ
ค่าอาหารอันนี้เท่าไหร่กระต่าย10 บาท เดี๋ยวเอา10 บาทใส่กล่องอ่ะไปดูน้องพาวป้อนอาหารนี่อ่ะป้อน แพนป้อนอาหารกระต่ายไหมคะ ป้อนน้องกระต่ายทีละแท่ง กระต่ายก็ต้องคู่กับแครอทใช่ไหม
ไม่ครับน้าจะได้ใส่
นี่เอามา2 อันแล้ว
เอาอีกสองอัน
พอแล้วนะลูกเดี๋ยวมันอิ่มนี่เขาหันมาเห็นก่อน
เอาแล้วเอามาให้แล้วแทนให้
ให้เจ๊เผาอุ้มแล้วแพนป้อน
หนู
เจ๊เผาอุ้มดูอย่างเงี้ยอย่าให้น้องตกนะ
อุ้มไม่เป็น
เผาลองดูสิ
นั่นกินแล้ว
อุ้มไม่เป็นเดี๋ยวมันตก
นี่หม่ำด้วยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวมันจก
ไม่ตก จับแน่นๆนะ เขา
นานเลย
จับน้องไว้เดี๋ยวน้องตกมือลองดินิ่งๆนิ่งๆน้องทำได้แล้วเขาทำได้แล้ว
ค่าเชื้อโรคค่าอะไรด้วย
เสี่ยงแล้วก็เราอาจจะตายได้
โอเคไปเลยนะครับนี่
บรรยายต่อนะ
อันนี้ก็คือเป็นโซนด้านนอกนะครับก็เด็กๆก็ให้อาหารไก่กันสนุกสนานคือเป็นกิจกรรมที่ผมมองว่ามาได้ ทุกคนในครอบครัวนะครับก็มาให้ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับไงบ้างพาวชอบไหมอ่ะพาว
ตัวใหญ่ด้วย
ชอบมันน่ารัก
น่ารักไหม
แต่ที่เนี่ยเขาเลี้ยงอุดมสมบูรณ์เนาะ
เหมือนผมเลี้ยงคุณใช่ไหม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 
君の虜になってしまえばきっと。
เห็นครอบครัวได้สนุกสนาน นะครับ มีกิจกรรมแบบนี้ก็ผมพยายามสอดแทรกทุกๆกิจกรรมเข้าไปในช่วงเวลาที่เรามีเวลาว่างกับเด็กๆนะครับก็เนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งของเรา มาทำงานด้วยนะครับ แล้วก็มาพาครอบครัวมาสัมผัสธรรมชาติ มาเรียนรู้ การทำงานในทางกลับกันก็เรียนรู้ ความสุขในการทำงานด้วยนะครับนะ
มาอยู่บางแสนกันแล้วกัน ใช่ไหมมาอยู่บางแสนไหม
มาเลยลูกผมไม่
ติดแล้ว
เรียบร้อยงั้นลูกไหม โอเคนะเดี๋ยวไปดูป๊าไปดูเป็ดแล้วนะ
เป็ดรอแล้วครับ
ไปดูเป็ดดีกว่านี่คือแบบเป็ดมาเยอะมากนะครับเนี่ย ไอเด็กๆเด็กๆเป็นไงชอบเปล่า
ภาษาเป็ด นี่คือภาษาเป็ดวรรณคำนะครับ นี่เขาจะลงน้ำแล้วพี่
เขาพูดว่าสวัสดีให้แพนน่ะ
กับคุณปูนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไปนะครับผมนะฮะ ไป
อันนี้พี่เขาจะเพาะเป็นแบบใส่กระถางอันเล็กเนาะ แล้วก็น่าจะมีปุ๋ยอยู่ข้างใน พอโตมาก็จะมีเนี่ยหลายๆพัน ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนด้วยอยู่ข้างใน แต่โรงเรือนเขาเป็นปิดหมดเลย
แยก
เพราะว่าเขาน่าจะเผื่อกันฝนด้วยหน้าฝน
เราจะพาไปดูค่ะ
นี่เดี๋ยวน้องแทนจะพาไปดู
จากนั้นมันจะค่อยๆเติบโตเป็นอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
นี่ค่ะ
ถ้าใคร อยากทานแบบนี้ก็ มาที่ร้านนะคะ
มาที่ร้าน
จะได้ไม่ต้องไปนั่งปลูกเอง
Little Rock ร้าน Little Rock
ค่ะ
Bar and Farmer นะ
ที่ถนนวัดศรีวลีน้อยเนาะ ติดกับมอหัวเฉียวนะคะ ซอย ทางจะเชื่อมออกไปหัวตะเข้แล้วก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้ด้วยค่ะ
ครับผมนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ที่ คอย support นะครับ ให้เรามารู้ลึก รู้ถึงกระบวนการนะครับของการ ได้ของอาหารแต่ละอย่างมาด้วยความพิถีพิถันนะครับ ก็ขอบคุณครับ ครับก็ วันนี้ก็ได้มา
สนุกสนาน อร่อย
กิจกรรมที่นี่ นะครับ ก็ เหนืออื่นใดเลยก็ต้อง ขอบคุณรถแล้วกันเนาะที่
ค่ะ
พาเรามาถึงที่นี่นะครับ ก็คือ Suzuki Swift นะครับ ตัว 1.25 GLX ปี 15 นะครับ ก็เป็นรถ เขาเรียกว่ารถ Eco Car นะครับ ที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างดีใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีเพราะรถติดพอสมควรนะครับก็
เบาๆ
เบาๆเนาะ
ประหยัดน้ำมัน
ใช่ใช่ก็ขับขี่ได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้อย่างดีมากคันนี้คุณปูขายอะไรครับ
ค่ะ 299,000 บาท งวดผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 เองค่ะ
ที่สำคัญคือรถมือเดียวด้วยเนาะ
ใช่มือเดียววิ่งน้อย
รถมือเดียวด้วย แล้วก็
ชุดแต่งโรงงานด้วย
ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้าน
ค่ะ
เนาะพี่จิ๋ว
เจ้าของร้านก็เป็นกันเองนะ
นะครับพี่จิ๋มนะครับพี่ตะคาร์ลอฟที่ว่าเมตตาเราแล้วก็ให้มา
ค่ะ
ใช้สถานที่ในการถ่ายทำนะวันนี้ผมบาส NBP
ปู NBP
และครอบครัว NBP ทุกคนนะครับก็สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ